สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้ามากินตำซั่วข้าวปุ้นใส่หมูยอ แกล้มกับผักกะหล่ำปีกรอบๆจ้ะพี่น้อง มีโหระพานำแล้วก็ หมักงูเงี้ยว แล้วก็ผักชีลาว มาจ้ามากินนำกันช่วงค่ำๆกินนี่ก็สิแล้วแลงเลยล่ะจ้าพี่น้อง มาจ้า ลุ้นเลขจนเมื่อยพี่น้องเอ้ยบ่ถือจ้อย ซื้อแต่ล่างบ่ได้ซื้อบน ซื้อ52ซื้อแต่ล่าง <laughs> บนบ่ได้ซื้อ ถือแต่ว่าบ่ได้เงิน บุญมีแต่กำบังเนาะจ้ะพี่น้องข่อยก็ได้ ขออภัยเสียงรถคือเก่าพี่น้อง พี่น้องข้อยซื้อเลขนำน้องอุ๋งอิ๋ง คนศรีสะเกษบ้านข่อยพี่น้อง ให้ไปจับปิงปองมาสองงวดแล้วเข้าถึงสองงวด แต่ว่าก็บ่ถืกนำเพิ่นจักเทื่อ ลุยปุดลุยปุดอยู่ <laughs> บุญมีแต่กำบังเนาะจ้ะพี่น้อง ข่อยก็ได้ พี่น้องก็สิฟ้าวกินดอก เขาเจ้าบ่ให้ข่อยเฮ็ดคลิปแล้วแหม ว่าเฮ็ดไปบ่มีประโยชน์ บ่ได้อิหยังขึ้นมา ว่าซั่น เสียเวลาซื่อๆ พี่น้อง ข่อยหั้นดื้ออยากเฮ็ด ข่อยได้เฮ็ดแล้วแหม คนติดตามข่อยก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้วเนาะ ข่อยก็อยากเฮ็ดให้มันสำเร็จนำเขาพี่น้อง จั่งใดก็ซอยกดติดตามให้ข่อยแหน่เด้อ เขาเจ้าบ่ให้ข่อยเฮ็ดแล้ว ข่อยสิลอยเฮ็ดเอายามเขาเจ้าบ่อยู่บ้านพี่น้อง สะตอข้าวแซ่บจ้ะ บ่ขม พี่น้องเสียงรถเขาเจ้ามาแต่เฮ็ดงานแล้ว อันที่เหลือนี่ก็สิไปไว้ถ้าเล็มดอกเล็มเอาดอกจ้าเขาเจ้ามาแต่เฮ็ดงานแล้ว เดี๋ยวเขาสิว่าให้อีกเนาะพี่น้องเขาห้ามว่าให้เซาเฮ็ดคลิปแล้วแต่ว่าข้อยหั้นสิดื้อเฮ็ดซื่อๆจั่งใดก็ฝากกดติดตามให้ข้อยนำแหน่เด้อจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ข้อยก็ขอจบส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้องกินบ่เบิดดอกสิไปเล็มเอาเพราะว่าเขาเจ้ามาแต่เฮ็ดงานแล้ว ขี้คร้านฟังเขาจ่มให้เนาะจ้ะสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า